ขึ้นข้างในนะ มันขึ้นข้างในแล้ว โดยสะ สบายดีนะลูก สบายดีก่อน อ่ะ สบายดีก่อน จะได้นมไหม อ่ะ สบายดี โดย บอกไหม สบายดีจ้า สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอ้า บ่ให้กินบ่ บ่ให้กินนำบ่ ตาดำมาแต่เที่ยวแล้วบ่ เออ โดยแล้วบ่ โดยแล้วบ่ เบิ่งสิอุ้มนี่ สิถามนี่เบิ่ง ตาดำมายังมื้อนี้ มาหาตุ้ย โดยตาดำมาแต่เที่ยว มาถึง มาฮอดบ้านเมื่อคืนนี่ตอนประมาณทุ่มปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มา มาสิครบ มาสิครบ บ่ต้องไป บ่ต้องไป มาสิแกะให้นี่ จุจ้ากัน เออ โน่ เอาพี่มาให้จุจ้า เดี๋ยวลูกนะ เอามาให้กินได้ไหม เอาพี่มา มาให้กินได้ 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 เออ กินกันนะ
จึงว่าตาดำตู้เฮือน
จุจ้า
พอแค่ก็บ่ได้ไป
จุจ้ามือก่อน โดย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี่พากันมาแล้ว มาแล้วก็มาหาแม่ตุ้ยเลย แม่ตุ้ยเป็นหยังเชอ แม่ตุ้ยใจ <laughs> ตั้งจักอีดีเลย
จักกันแล้ว
นุ่มพุ่นน่ะ
ตื่นมาแม่ก็ข้าวอีนางเลย
โดย สบายดีตุ้ยแน่สะดุ
สบายดี
ห่าน เอาไปให้เรากินแน่
เจ้าจะเอาหยังมาให้แม่ ไม่มีหยังกับบ่ยา มีหยังบ่ยา
ห่าน
แม่เนาะ อันบ่นิ้วก็ไปขอข้าวเจ้าว่านี่ ขอข้าวเจ้านำนะ เบิดมื้อบ่ได้กินข้าว
บ่
ขอข้าวเจ้าในเฮือนนั่นตู้กลมมาต้มในคืนนี่
น้อยๆ ซักยาให้แม่ตุ้ยด้วยแล้วไข้ มาถึงแล้วว่าเพิ่น อันเอ้ยนิวโทรมาบอกว่าแม่ตู้ไข้เพิ่นน่ะเนาะ แม่ตุ้ยไข้เพิ่นน่ะ ตาดำก็เลยลงมาเบิ่งเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ใจ ใจแล้วเว้ย แม่ก็ไป แม่ไปบุญบั้งไฟ แม่ใจใจ <laughs> ว่าแต่เพิ่นสิได้กินกระปุ้นกระป่าที่นาง
ไปบ่ได้กินหยังบ่
โอ้ย เพิ่นยาอันยายแม่เฒ่าห้อง เอามาให้จอกหนึ่ง เฒ่าเดชมาให้จอกหนึ่ง
เออ บ่ได้กินซ้ำติ
เออ อันมีครัวนั่น แล้วไล่มาผู้จอกละกินนำกันได้สี่ห้าคน มันคนหลายอันญาติกันคือกัน
เอาอุ้มมาเลยพุทธนะ ไล่ยังมาให้ฝากแม่ตุ้ยนะ บ่
เจ้าแล้วยัง
ไปเด้อไกลบ่ได้ยังตาดำนะ
เจ็บคอทั้งเป็นค่ะ ตาดำเจ้าไล่ยังมาให้แม่นะ
ไปเลยหมา เลยหมา
นางเอ้ย
นาง นี่นะ เอายาให้แม่ตุ้ยไว้ แม่ตุ้ยว่าเป็นไข้นะ เอายาให้เรากับได้หมากนัดหมากหนึ่งจ้ะ เอาให้ตุ้ยอะ ให้ตุ้ยอะ บ่ได้ซื้อหยังเลย เมื่อวานนี่ออกมาจากวัดภูแล้วก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้แวะซื้อหยังเลย พาตาดำกลับบ้านเลย เอานี่ เอาให้ตุ้ยอะ
มาให้แม่ ให้ตุ้ยอะ ให้ตุ้ยอะ แม่
อ้าว อันยาเด้อ จะบอกตุ้ยกินยาเด้อ
ยา มียังอันนี้นะ
ยา
สบายดี ขอบบุญขอบคุณเด้อ สบายดี
โดยค่ะ โดยเช้าๆ อย่าบอกเราเช้านี่ไปซักยาจุกไปแล้วเนี่ย อุ้ย ไม่ค่อนได้ใช้แล้วมันแพงแล้ว
เมื่อ
แพงได้ดิ
จ้างว่าที่ทางเฮ็ด
ให้นม
ฮะ
เออเดี๋ยวแม่ไปเอานมให้กันเด้อ
เออมาอยู่พี่ ปัดเนี่ยมัน
นมอยู่กับตารถ
ไหนนี่น้ำตาหลุดได้ลูก
ยาแก้ไขจ้ะ
ขอบคุณขอบคุณอย่าอยู่ดีมีแห้งเด้อตาลำเด้อ
ทุ
ร่ำรวยเด้
จ้ะลูกทุ
อ
จ้ะ จ้อย
น่ะ
ใส่แข่งน้ำไม้ไปตู้เย็นเป่าให้แน่
เป็นยัง
เพิ่นย่างลายพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่นั่นเกิบอันกัดตีนเพิ่นเกิบกัดเท้าเพิ่น
โอ้ยมาพี่ไม่เป้าไม่เป้าลูกหลานไม่เป้า
นี่แม่ให้เบิ่งนี่ นี่เด้เพิ่นน่ะ
โอ้ยมามามาแม่ตุ้ยมาลูกหลาน
จนเป็นบาดเอ้ ยมื้อนี้ก็เลยบ่ให้เพิ่นใส่รองเท้าเลยมื้อนี้น่ะเพราะว่ามันสีกับแผลเพิ่นเนาะ
โอ้ยมาแม่เป้าบลูกเด้อ
แต่อีตนลูกแต่ดำค่อยพี่น้องเอ้ย
กวนน่ะข้าบอกเบิ่งคนแล้ว
เอ้าเพิ่นก็แล่นดิ้นย่างดิ้นอยู่ในตุ้ยก็บ่ได้จักว่าเพิ่นเจ็บ
ค่ะ
เท้าขึ้นรถมาแต่ว่าเพิ่นถอดเกิบแล้วเพิ่นว่าเจ็บเจ็บเพิ่นน่ะ
บ่ลูกมันหะเจ้าบ่ลูกบ่ โอ
ตอนอยู่วัด้เพิ่นก็ดิ้นกับเอ้ยบิวเอ้ยเบล
ย เจ้าก็ยังบ่ตีแม่ละ
อยากกินนี่เพิ่นน่ะ
เจ้าคือตีแม่ละ
บ่ บ่หน่อย
เออมาแม่มาเป้ามาลูกหลานมา
ถามแม่ตุ้ยอยู่เป็นอะไรอาการใช่หรอ
แม่ตุ้ยอยากเมื่อยแม่ตุ้ยอยากเมื่อย
โอ้ยดิ แม่ตุ้ยเมื่อยได้ซักยาแล้วบ่
ตาก็ บ่เห็นมันมือวานนี่เอาเลยเด้อบาทนี่ว่า ไปอยู่น้ำประตูผู้วานนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่จับไม้กันเท่าไปบาทนี่ไปอยู่น้ำลาวอยู่พุ่นจังไรมา มือจะมีนั่นนอนอยู่นั่นเหรอ อ้อนนั่น คือพื้นคือไผ่นี่นิ้ว น้ำโพให้แน่นิ้วเอ้ยน้ำโพให้แน่หวาน นิ้วน้ำโพใช่โพใช่พอตู้มีแต่ว่าให้ทางเปิดน้ำไหลทาง
บ่
<laughs> เปิดน้ำไหลทางใช่โรดล่ะคำมันฮ้อนกันนี่เอ้ยเราว่า
โดย เออ
ทำมาเพิ่นโทรหา คนมาซักยาโทรปูน้องนิ้วก็ว่ามาบ่ไล่
ยังคือนอนไปละ
ได้ไปโทรเอาบ่เฒ่าอันนั้นตะดองอันนั้นมาทัก พักเลิกมาไม่หนึ่งเลย
<laughs> ยังดิ
ตายกูบ่ตายบาดนี้ว่ะ
มาหน่อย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 กัดมือกัดมือ
บ่ตายกูนี่นิ้วเอ้ยว่ะนิ้วแม่เจ้าเป็นนี่ไร
ใช้เจ็บหรือว่าให้ตุ้ยเป่าให้ได้ป่ะนี่ให้ตุ้ยเป่าให้ได้นี่
<laughs>
เออให้มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปกินข้าว ซักจุบให้ตุ้ย
บ่ตายกูนิ้วบัดนี้วะใครแน่กูบัดนี้วะ
ซักจุบ จุบ
อ่อนมันนั่นโพ
ไปบีบไปแล้วแน่บีบไปแล้วแน่เราไข่เลยแล้วเราเมื่อยนะ
โพน้ำใช้ ผ้าตีนนี่แล้วมันจะมีแหง
กินยาบ่
เอาแล้ว
โอ้มาบ้านเฮานี่ก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่พุ่นเย็นได้ตุ้ยเอ้ย
ห่าน
เย็นฝนก็ตก
เนาะ ว่าบ้านนั่นนะลุงยืนว่าขายอึว่าอึ้งทางบ้านลูก
ต้นเปิด
ให้อันลูกสาวคนผูก ว่าคนตกทางนั้นอึ้งว่ะ
เออบ่ยังบ่เห็นนะว่านี่นะขับรถมาก็ว่าสิ
ทางบน ทางบนได้
หาซื้อของฝากกับคำ มาคำ
นั่นอันเก่าลูกบอก
เก่งในหมอเชิญนะแล่นทั่ววัด แล้วมาเจ็บตีนบอกบ่บอกแม่
เชอ ตายลูกหลานแม่ได้ยำผักได้ใครอยู่แต่ว่ามันที่แต่เฮาเอาอันยำหมากยำยังนะมันแก้ฮอด ดู เจ้าอย่าเจ็บ
เจ็บมันยังหมอน้อยน่ะ โอ้ เพิ่นได้ยังว่านี่ ตำป๊อกๆ คือของแม่ตู้เฒ่าเฮาน่ะ
ซื้อได้
ซื้อแล้ว เห็นแล้วก็มักแล้วก็ซื้อเลย
ตายอยาก
ซื้อแล้วตู้เพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นแล้วก็ตำซื้อเลย
เด้อลูกเด้อ ให้แม่ตุ้ยเด้อ อันใช้ครกเจ้าน่ะ มาแม่เอาให้เบิ่ง
ใช้ครกน่ะ บ่มีแล้วเพิ่นน่ะ บ่มีแล้ว
นี่มันไปหาย่ามาพี่
ตกนะหา ตกนะหา ลงไหม
เจ้าจะเป็นคนดื้อได้ลูก
เจ้าเป็นคนดื้อเดี๋ยวเป็นดาวนั่นบ่
ตำ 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 มื้ออื่นนี่อันนั้นเด้อนาง
ครกเด้อตัวนี้
มามื้ออื่น แม่ได้เอาให้ มื้ออื่น
ตัวนี้ครกโบราณบ่ตัวนี้เหรอ
มาดิ้นอันนั้นมันน้องเฮาเด้อลูกเด้อ
เอื้อยสิเนาะ
เอื้อย
ตุ้ยได้แล้ว ตุ้ยได้ ตุ้ยได้แล้วเนี่ย
เอ้ย จักดีดอก
โอ้ยเนาะ เพิ่นปาไว้เฮือนพุ่นครกน้อยเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
มาลงมาก็เอาครกนำแม่ยายตุ้ยตาม อันแบบใดลูก แบบใด แบบใดตามก่อน เอา
มีหม้อมีเหกแตกกระโปะ
ตัวนี้เป็นคนตำ ตัวนี้เป็นคนตำ ตัวนี้เป็นตั้งไว้ อันนี้ตั้งไว้
ไปใช้พอแขกไปใช้สมอยอยู่
ผู้ไปเฮ็ดหัวอยู่ผู้ก็ให้อยู่
เออ เอาคนเด็ดอะ
อ๋อ โต เขาหานี่ว่ะ ทางแม่เพิ่นเฮ็ดแปลนเด้ แม่น้องเปียวเฮ็ดแปลน
เพิ่นเฮ็ดหัวนี่ติ
มันแปลนทางหน้าเพิ่นกะ
ตกเลยลูก ตกหลาย
เอ้ย เอ้ย
เพิ่นสิเอาหยังใส่
มารุดเด้อเชอเด้อ มึงอยากได้นางงามเด้อ รุดเอาเด้อ
มีเงินก่อนจะมารุด
เพียงสองสามให้
ตาม ตาม
มารุดเด้อ เป็นให้เดียว
เป็นหยัง ถึงตีนบ่ บ่ นั่งจับเจือ นั่งลงหนู นั่งลง ค่อยๆ เฮ็ด
เต้นมันเฮ็ดหน้างามชับ มึงเนี่ยเต้นเห็นชับ
ว่านี่จะไปดีได้ไว้เต้นบ่ ฮะ แล่นทั่ววัดบ่กับไว้เต้นน่ะบ่
ไอ้เต้นบ่ลูก ไอ้เต้นจะไปบ่ลูก
ไป จะลงไปเบิด
ไป รุดลงไปร้านนี่จ้ะ
รุดของเราแล้วยังไม่ไฟมาเผาเรา
เออ ของเชิงเฮือนนะเด้บ้านเนาะ แล้วเพิ่นพูดเท่าไรอันสามคนค่ะ
จากบ่ได้ถาม
เออ เอาตอบแล้วว่าตาก็บ่เป็นบุ้ง
ยามาให้ตุ้ย เอายาให้ตุ้ยกินนะ เด้อยาไข้เด้อ เด้อ ไข้ไข้เด้อ
นี่ตะกี้ที่แล้วเป็น
เจ็บคอเลยเมื่อวานนี่
เจ็บคอเลย
แม่ตุ้ยเป็น
นี่แม่เจ็บน้ำคอนี่ แม่เจ็บคอพร้อมนี่
เดี๋ยวสิแกะให้กินได้บัดนี้ เศร้าแล้ว ถามแล้วชักจุบไปแล้ว วันหนึ่งก็เศร้าแล้ว ของเชิญชักจุบรถ
ชักให้แม่ดีกว่าลูก ชักให้แม่แม่
ได้ครกกันเอา ตำป๊อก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 ได้ครกคนน่ะ ชื่อ 30,000 เอาได้เลย ผมตำตัวนี้ ตำ
เพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นอยากได้
เห็นแล้วก็แล่นมาใส่รถ
ได้หมู่
อ๋อ เอ้ยบิว เอ้ยบิว เอาน้ำเผ็ดน้องตำแล้วก็เอ้ยบิวเอา
เต้นมันจะเอาช่างมัน
เอ้ยเต้นบ่เอา เอ้ยเต้น
เพิ่นเอาได้เพิ่น
เออ ลมเย็นมาได้เชื่อไปเลย บ่ไปดินแล้วก็อยากมออยากมอเอออยากแก้ไข
แก้ไข อ่อนนะมึงอันนี้นี่คือไผ่ล้นนี่อ่อนบึ่งนอนบึ่งนั่น
เป็นหยัง
นี่ฮอด
แต่ว่ากินหวานลายว่าเชอ
นั่นแหละของตัวบัตรมันบัตรตัวที่ฮอด
เราตัวเองไปอันไปกินอันงานบุญบั้งไฟมันนั่นว่าแล้วเชอ
บ่ได้กินลายนะข่อยบ่ได้กินลายปานใดแต่ข่อยผู้เป็นไปสิตายเพราะข่อยเพิ่นว่าได้เชิญว่าเป็นเพิ่นว่าข่อยก็ยังฮอดจนตายเพิ่นว่า อ่อนเห็นไอ้แม่สะกมมาห้องดิน
ได้มาแล้วเชอ
จักต่อเต็ง
หนึ่งสองสาม
ไข่ว่าคือนั้นน่ะมากินในน้ำตู้หั่นตัว
วันดูที่อยู่ วัน
เอาไว้ไว้
น้ำให้ตุ้ยไปเลย
เด้อแม่กิน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไอ้แม่สิ
กินบ่ข้าวกินบ่ข้าวใบกอบ่
ก้อนมันชุกก้อน
กินข้าวกับอันพัตเตอร์มาได้กินนี่นะบน
ข้างแล้วข้างหัวข้าว
ข้าวบ่ค่อย
วันนี้นั่นมันกินข้าวหุงนะเบิดแล้วอันนั้นน้อยนึงบอกปักอันตู้คมมาให้มาต้มข้าวเปียกแล้วอะ
อย่าไปตามยาไม่ตุ้ยได้
เอาไว้ให้แม่แม่ได้แม่สิกินด้วย
เอาไว้ให้เราเอายามาให้เราสิไปตำใส่โคกมุนมาได้
โอ้ยตาย
โอ้ยทางนี้ไปแจ้งแล้วเชื่อ
มาให้แม่มาให้แม่ลูกเอ้ยมาให้แม่แม่จะเอาไว้กินนะลูกเด้อบัดแม่ปวดตัวนี่บ่แม่ปวดแม่ปวดหัวนี่แม่จะกินมาได้เด้อ
เอาไว้ให้เราลูกเก็บไว้ให้เรา กินน้ำจ้ะ
เห็นน้ำบ่ลูกบ่
เห็นทูจ้าบ่เห็นทูจ้าใหญ่ๆบ่
ฮะ
ดิ้งอยู่พูนดิ้งอยู่พูน
ลิ้นอยู่ไถนี่
เออบ่มีแล้วดีแล้ว ดิ้งลี่แล้ว
ดีเลยม่วนบ่ลูก
ดิ้ง
เจ็บใช่จะเจ็บนะ
ปูนดิ้งอยู่
ค่ำเดี๋ยววันยังสมอยอยู่เราอ่ะ
คำอยู่มาฮอดเพื่อสิมาฮอดเด้อออกจากวัด
ยังสมอยอยู่นะเรา
ออกจากวัดผู้จะปาซักกับค่ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพากันมาเลย
วันกันนอนถ้าไม่มีเที่ยวมาเอากระปุกปุ๊บเอากระปุก
มาแบบว่าแม่ตุ้ยเป็นใครลงมาเยี่ยมแม่ตุ้ยแน่เอ้ยนิวแต่เช้าผู้โทรมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเอ้าอ่ะ เรากินฮอดลานแล้วเราลานแล้วไปเที่ยวช่องมือนึงกะเป็นไข่เป็นนาวไปนะเจ้
นี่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 เอามาไม่นี่คนตุนว่ะไอ้สิกินต้มไก่นี่ว่ะ
คิดฮอดลานจนเป็นไข่ตีเพิ่นเนาะเจ้
ยิ่งไก่เบิด
เอ้ยตรงกระดูกไงลางได้แพง หลานมาพอวินเป็นซิวินกว่าเก่าอีกแล้ว อยากกินนมบ่ อยากกินนมไปเอาให้กันเด้อลืมแบบเอาให้กันเด้อ ลืมตุ้ยถ่าเด้อ
อยู่ถ่าแม่ตัวไปเอาก้อน
ขึ้นไปกวนแม่ตุ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยกระดุกกลัวอยู่เทิงพี่
นี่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 มาเอาน้ำพี่
กวนแล้วแล้วเราสิให้เพิ่นเฮ้ย มาเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ข้าวค่ะบอกให้
ช่วยข้าวโอ้ยสิได้กินข้าวย้อนได้บัดนี้ บ่
ข้าวหอมอย่าข้าวไหม้บ่
เอ้าช่วยข้าวก็ช่วยแล้วสิให้กันซัง
เด้อ
แม่ แม่ตุ้ยเอาลงมา ระวัง ระวัง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ให้เด้อ เด้อ
ฮ้อนเด้เพิ่นน่ะ ระวังมือ ระวังมือ
เออ อ่ะ ช่วย
อย่าพาว อย่าพาว เออ ฮ้อนเด้เพิ่นว่า
หน้าประตูเอาบักหอยเดือมาตุ้มให้น้าก่อน
ตุ่มหอยเดือได้หอยเดือมาได้ใส่
จะมาหามาแต่บนน้าเห็ดบัว
คอยเฮ็ด คอยเฮ็ดลูก คอยเฮ็ด กินโลด กินโลด ย้อน ย้อนบ่ได้แน่เพิ่นฮ้อนเด้
ฮ้อน ฮ้อน
เพิ่นฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน เอาไว้แมวด้วยเด้อ เออ แล้วมันเย็นก็จะกินลูกนะ
อ่ะ ก่อน ก่อน แม่ช่วยก่อน
ให้แม่ตุ้ยช่วยเข้านะ โอ้ ได้ ได้ เป่าเลย เป่า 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 ตุ้ยเห็น
เออ อ่ะ
โอ้ย น้ำลายลงมาแล้ว น้ำลายลงมาแล้ว
ซะนี่อุ่นเขามัน
น้ำลายลงมา
อันนั้น
ย้อนบ่ ย้อนนะ อ้าว มื้อนี้
เอาตู้ว่าขึ้นไปหา เขาจะบ่เห็น
พักแน่ พักแน่ พอแขกเจ้าว่านะ เราขึ้นไปหาอยู่ห้านบ่เห็น เฮาหนีไปเที่ยวยังตู้พุ่นน่ะ พี่ พี่มาเอาไว้เกลือตุ้ยพี่
โอ้ เราว่าลงมาเช้านี้ เห็นอยู่พุ่น
มาเอาเลย จับเอาเลย เบิ่งแม่เอาให้ เบิ่งแม่เอาให้ เพียง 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 เฮ็ดได้ก่อน งำ มานะ แซ่บบ่ โอ้ย จะไปเอิ้นเราเนาะ แขกๆ คนน่ะ พ่อแขกซะดอก
กินข้าว
เนี่ยเอิ้นเราแต่แขกๆ มื้อนี้แม่ตุ้ยเรานึ่งข้าวกินกับหยังเชอนี่
เออ
ติบปักใหญ่
ข้าวนี่อุ่นหนึ่งข้าวในเดียวหนึ่งกะบ่ได้เบิดนี่นะ
อยู่สองเฒ่าก็กินข้าวเต็มติ๊บเลยเนาะเชอ โอ้โธ่
อ้าว มื้อนั้นนึ่งข้าวค่ำอึกกระทึก อีนิ้วข้างข้าวไว้ได้บัด เมื่อไปหาหมอไผอยู่พุ่น ตัวเองบ่ลุกโดนเยอะเหิน
พี่ พี่มาเอาตุ้ยพี่ลูก
นี่
เอิ้นพ่อแขกขึ้นมากินข้าวนำได้ มาเด้อ มาเด้อ แล้วเด้อ แม่มาเด้อ พี่ พี่
มาไว้ มาไว้พี่ มาไว้พี่ นี่ เอา งานี่ เอา เอามาหมากนั่นน่ะ แม่สิปาดเบิ่งอยู่ห่า
ใส่นี่นะ ข้าวนี่นะ โอ้ย หาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ข้าวเราช่วยแล้วแล้ว โอ้ย
เราบ่เห็น เราบ่ได้
เราบ่ได้เห็นตอนช่วยเลย
เออ ตอนนั้นนะ
ใช้ข้าวเราอะ นี่ นี่ นี่ข้าวแม่ตุ้ยเราจกไว้ให้เนี่ย
พี่นายลูกมันติ๊บพี่นาย
เอาเพียง
นี่ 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 นี่นะ นี่ นี่ นี่นะ แม่ใส่นี่
ชัดเนาะ โอ้ย ถามเก่งเว้าเป็นนี่นะ
เอาใส่เกลือบ่ลูกบ่
ใบเกลือค่ะ โดยสำหรับไปสิ เออ
เออ ไผกินน่ะ ไผกิน
แม่ใช้ลิ้นน่ะแล้ว <laughs> แม่ไม่ได้กินได้ ลิ้นนั่นแหละ เฮ็ดหลายแท้
พ่อแค่ขึ้นไปเอาน้ำมึง
เออ ให้พ่อแค่ขึ้นไปเอาน้ำอยู่เฮือนเด้อ อยู่สองเฒ่าบ่มีน้ำกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เช้านี่ว่าโทรหาลุงลงมาเอากระปุกน้ำขึ้นไปเอาน้ำไปซื้อน้ำมาให้ว่า
ลุงก็ไปแต่เช้าเมื่อเช้านี่ค่ะพ่อน้องเชื่อเพิ่นไปแต่เช้า
เอ อ ฮะ ฮะ
ทุจ้าไม่ตู้แน่
อ่ะข้าวนี่อ่ะดูจ้านี่
อื
ขอบใจเด้อ
ม
ขอบใจเด้อ
งำ
คักแท้กินคักแท้นี่ คักแท้อ่ะ
ตั้งเด้เนาะ
บัดวัดเท่านั้นเลย
บัดตะนั่นแหละ ความดื้อกับบัดตะนั่น ไผดื้อไผดื้อมาบอกไปตู้อยู่ไผดื้อ
ไพ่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 ดื้อไพ่ดื้อ
ไผดื้อ เอออะ เว้ยแม่ดื้อพุ่นน่ะบ่ได้
แม่นไพ่ตีนะไพ่ตีเจ้าน่ะลูก
ไปบอกไปตุ้ยแล้ว
ไพ่ตี ไพ่ เฮ้
แม่ตีบอก
ไพ่ตี
ดินน่ะนะตีแม่แม่บ่ได้ตีดินได้แม่แพงดิน
ตุ้ย เป็นหยังตุ้ยน่ะตุ้ยเป็นหยังค่ะ
ฮ่าตุ้ยใช่ตุ้ยเป็นหยังตุ้ยเป็นหยังตุ้ยอ่ะ
บ่ ตุ้ยเป็นหยัง ฮะ ได้ว่าตุ้ยน่ะเป็นหยัง
ตุ้ยเป็น <laughs> ตุ้ยเป็นไข่ บอกถามตุ้ยรู้ซักยาจักเข็มแล้วจ้ะ ถามเราอยู่จักจุบจักเข็มจ้ะ
ซักลูกตองเกมแล้วนะ
แน่เราถือชงเข็มเจ้ะ
มือนั่นแหละแม่นั่งไปเนาะ
เป็นแห้งว่ามื้อนั่นน่ะ
อ่า
เออ เย้ ด่านนี้ไปเที่ยวสองมื้อนึงก็เป็นไข้เป็นหนาวแล้วเชียว เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอ้ยเราสติมาแล้วมาพี่
มาจูบกูน้ำไผ่น้ำแข้งน้ำตีนกูนี่ว่ะ
มาพี่อย่ามาไหมมาไหม
นี่มันเอาน้ำโพใช่โพใช่พาตีนนะ
มาบอกอีนิ้วนิ้วไอ้ว่ามันยังบ่ยังฮ้อนอยู่นั่น
มิจะให้อันทางน้ำใช่เพิ่น
บุญกู
รถว่ะ
จับไหลทางเชโล
นี่นะเอามองนี่นะเอามอง
นี่จับไหลทางเชโล
ดิน มองมองขนาด นี่
เอาจุ่มพลาย
โอ้ยกระดูกกุ๊กกัว
มันบ่ได้ใจ
อืม
มันบ่ชอบ
เอากันมาเบิ่ง
เอายาเข้าไปมาห้างหอดบาดนี่วะ
กินได้ไหมข้าวอ่ะลูก
โอ้มาน้ำแข้งน้ำคาบาดนี่ตายกูบาดนี่วะ
ให้แม่ตุ้ยปอกให้พ่อแค่กินกับข้าวไปน่ะไป เออเออให้แม่ตุ้ยรถให้แม่ตุ้ยรถ ให้แม่ตุ้ยปอกเออ กินดูอ่ะกินกินรสมัมโอ้ยมัมใบเกลือพี่น้องเลย แซ่บบ่ แซ่บแซ่บซะ
โอ้มัน
ใช่
เขามาว่ายันคุด
มาเบิ่งแน่บ่ให้เบิ่งนะดึงแขนไปเบิ่งบัดนี้เอากล้องไปเบิ่ง
เนาะ
ว้าวโคกตักโคกตกแล้วนี่เฮ้ย เปิดเห็นกล้วยเลยตุ้ย
เออกล้วยนะ
ตาละ โอ้ยเนาะเออเดี๋ยวนี้มาดินน้ำเด้อเพิ่นก็บ่มีหมู่มานี่ วันนี้ว่าเฝ้าตุ้ยเด้อจ้ะ หน่าสิเวียนหัวแล้วเนาะเชียวกระดูกกุ๊กกัวอยู่เนาะเชียว
ว่านี่นั่นมันโรงเรียนมันกะ ตอนนี้ฮะท่านนี้เด้อเขาก็ขึ้นมาจอบจ้า
มัมแซ่บบ่แซ่บบ่ เอาเออเข่าแต่ปากอะลูกเข่าแต่ปากแล้วเบิ่งหาคายทิ่มพอกันพอกันเบิ่ง
ขึ้นมากินยัง แม่
ปาดแน่พะนะ บ่ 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 บ่ปาด บ่ปาด
แม่ปาด แม่ปาดก่อน เออ
ให้แม่ตุ้ยปาดให้กินลูก ญาติเจ็บบาดมือ ญาติเจ็บ หันมาแน่ หันมาแน่ ลาป้าลุงแน่ บาย สบายดี สบายดีก่อน เอา เพิ่นสิจับกล้องมานี่ เอา เอา เอา
ปาด ปาดให้เด้อ
เออ มันนั่งลงเดี๋ยวไปสิจับกล้องแม่ปินอยู่ เวียนหัวไปเลย
ซื้อมา นัดลงมาให้แม่ตุ้ย
โดย กินแน่เพิ่น
ปาดสู่หลานกิน
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นนอนเฝ้าแม่ตุ้ยอยู่นี่เด้อโต เชอ
เมื่อยเด้
เชอ บ๊ายบายนะเชอ
ไปขึ้นเตียง
จุ๊บจุ๊บแน่ ว้า จุ๊บกันทางนั้นเลย แม่นอยู่ เจ็บคอเฮา
เจ็บคอนะ
เสียงจนแหบเนาะเชอ ไปซะเนาะ ไปพี่น้อง ลาไปพี่น้องไปแล้วเนาะ พ้อกับตาดำคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ตาดำมาเบิ่งแม่ตุ้ย นั่งเฝ้าแม่ตุ้ยปอกสับปะรดอยู่ สบายดี หันมาได้ไหม
ลุงเพิ่นสบายดีเพิ่นพูดน่ะลูก
บายดี เออ โอ้ย พูดนกเนี่ย ไปดิ โดย